ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 1 เมษายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยบนอ.พี แบบ3ตัวอีก1แนวทาง ส่วนนี้ก็ เป็นอดีตที่ผ่านมา สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ813 813ท่านผู้ชม แบ่งปัน3ตัว ให้พิจารณา แนวทาง10หน่วย ในทันที่แล้วก็ผ่าน ในทันที่แล้วก็146นะ146ผ่าน ในทันใหม่นี้ครับผม8 1 3 8 1 3ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง สน.บุญ10หน่วยบุญ ท่านผู้ชม ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน6925หลัก10และก็หลักหน่วย8045ก็มีกลับตัวด้วยนะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้ว63ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันจับคู่เอาเอง 6925และก็3045ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วย10หน่วย บางครั้งก็ครบ2ตัวบางครั้งก็ตัวเดียว ส่วนมากจะครบ แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน0 1 2 3 6 7 9 0 1 2 3 6 7 9นะ แบ่งปัน7ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ สูตร1สูตร2ชุน ท่านผู้ชม สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1สูตรที่2ก็แบ่งปันรวมแล้วชน12คู่ ชน12คู่ครับท่านผู้ชม31 32 33 41 42 43 51 52 53 61 62 63นะ12ชุดเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ท่านขี่ท่านแก้ แบ่งปันแนวทางดับล่าง ดับ7ดับ7ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพครับแบ่งปัน ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ชุมแพฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็แบ่งปัน83 85 93 95 86 96ท่านผู้ชมสองสูตรนะท่านสองสูตรจับคู่83 85 93 95 86 96ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นบน แบบ2ตัว80 80นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน80ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม อดีตที่แล้ว13ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน80ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นบน คู่ขี้แบบ3ตัวท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ468นะ468ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางอดีตที่แล้วผ่าน6ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทาง10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน5แบ่งปัน5ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว5แบ่งปัน5ตัวเดียวขอบคุณอย่างมากครับ แนวทางดาบนะท่านแนวทางดาบนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่2ตัว 21 29 20 1910 21 29 20 1910 4คู่ ใบนี้ครับเพน2สูตร 2สูตรชูนนะท่านผู้ชม ก็บางครั้งชนบางครั้งก็ไม่ชน ในท่านใหม่นี้ครับชนนะ01 และก็01เบ่งปันชน01ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม10หน่วย แบบ3ตัว10หน่วยแบบ3ตัวนะ057 057เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา057อดีต380ผ่าน3แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน057นะ เบ่งปัน3ตัว ต่อไปครับผมใบนี้10หลวนวัด ดับตัวเดียวเหลือ9ตัว อดีตก็ผ่าน แนวทันใหม่นี้ครับดับ4ดับ4ตัวเดียวนะ ก็เหลือ0 1 2 3 5 6 7 8 9 0 1 2 3 5 6 7 8 9ต่อไปครับผมใบนี้ ขุนพี่พร เบ่งปานเต้ม หลัก ร้อยหลักสิบนะหลักร้อยหลักสิบนะ แต้ม110ท่านผู้ชม แต้ม110 แบ่งปันอดีตที่แล้วนะใบนี้อดีตที่แล้วผ่านเต็ม1 5 6เต็ม1แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ8 8 5 6 7 2 3 8 5 6 7 2 3แบ่งปัน6ตัว6แต้ม เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ดุ่ยภรัญ แบ่งปัน3 7 4 8 7 4 7 8 4 8 1 7 4 8 4 8 5นะดุ่ยภรัญ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ คน.ป4ก็แบ่งปัน6 4 3 3 2 5 5 6 2 6 4 4 3 3 2 2 5 5 6 6 2บน6ล่าง5 6 4 3 2 5 5 9 5 4 5 6 4 8 4 6 4 0นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันฐานสูตรบน ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชม2ตัว ในฐานที่แล้ว63ในฐานใหม่นี้ครับ2 3 4จับคู่กับ5 2 5 3 5 4 5แนวทางชุด3ตัว3 2 5 3 3 5 3 4 5 9 2 5 9 3 5 9 4 5ขอบคุณแนวทางจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม